สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายน้อยเศรษฐ์มีสุข เป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามครับ จังหวัดของผมเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับ ไปกันเลยครับ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าตลาดร่มหุบนะครับ แถวบ้านผมเรียกว่าตลาดเสี่ยงตายครับ เพราะพ่อค้าแม่ค้าจะวางของขายบนพื้นติดกับรางรถไฟครับ เวลารถไฟวิ่งมาทีหนึ่งก็ต้องรีบเก็บของแล้วหุบร่มในพริบตา Amazing จริงๆนะครับ ที่นี่คือค่ายบางกุ้งครับ เป็นค่ายสำคัญทางประวัติศาสตร์หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระเจ้าตากสินโปรดให้ตั้งค่ายแห่งนี้เพื่อรวบรวมพล ขับไล่กองทัพข้าศึกพม่าจนแตกพ่ายถอยไป ในบริเวณค่ายยังมีโบสถ์ที่สร้างขึ้นสมัยอยุธยา ชาวบ้านเรียกว่าโบสถ์หลวงพ่อดำครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ที่นี่หลายท่านคงรู้จักกันดี ดอนหอยหลอดนะครับผม จุดเด่นของที่นี่จะมีหอยหลอดเยอะมากครับ การจับหอยหลอดจะจับในช่วงน้ำลงนะครับ หอยหลอดทำอาหารได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับ ที่นี่ยังมีศาลของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้กราบไหว้บูชากันด้วยนะครับ นอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวบ้านผมยังมีเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำอัมพวา อุทยานพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และยังมีวัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลม ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านทั่วไปครับ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ที่ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ ได้รู้จักจังหวัดสมุทรสงครามครับ อย่าลืมมาเที่ยวบ้านผมกันนะครับ ขอบคุณครับ